กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับผมโดยคลิปนี้ก็ยังอยู่กับฝั่งของ Rush Duel นะครับ โดยครอบนี้ครับผมจะเป็น deck ของลุกนะครับผมซึ่งลุกมีการ์ดใหม่เข้ามาเสริมรอบนี้นะครับผมนะก็ยังคงเป็นสังกัด deck มังกรเหมือนเดิมครับ โดย key หลักของเราครับผมนะการ์ดใหญ่รอบนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Hyperstrike Dragon นะครับผมนะซึ่งก็ใช้ครับผมในส่วนของอ่ามังกรปลาดุกนะครับผมนะร่างตั้งต้นของเขานะครับผมนะหนึ่งตัวนะครับผมนะก็ดากอนไดนะครับผมเดอะดากอนนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับทำการฟิวชั่นออกมาครับผมเป็นร่างนี้นะครับนะโดยร่างนี้ครับผมเอฟเฟกต์ค่อนข้างถือว่าอลังการมากนะโดยนะครับผมเมื่อทำการฟิวชั่นเสร็จปุ๊บนะครับผมนะอ่าเราทำการนำ top deck ครับผมลงสู่สุสานนะครับผมเพื่อเลือกเอฟเฟกต์สั่งใหญ่อย่างหนึ่งนะครับโดยเอฟเฟกต์ครับผมอย่างแรกก็คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น เก้าร้อย ตีได้ สอง ครั้งครับกับเอฟเฟกต์ที่สองครับผมก็คือสามารถตีทะลุ damage นะครับผมได้ สอง ครั้งนะครับนะคือเอาง่ายๆก็คือโหดมากครับผมพลังโจมตี สามพันเก้าร้อย สามารถกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ และตีได้ถึง สอง ครั้งนะครับนะถือว่าโหดมากแล้วก็ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามตั้งรับอยู่ เราก็สามารถสั่งตีทะลุนะครับผม สามพันสอง ครั้งได้นี่คือเรียกมาปุ๊บนี่แทบจะปิดเกมได้เลยนะ และแน่นอนครับผม skill นะครับผมนะเอามาเล่นคู่กันได้ดีมากครับ โดยเงื่อนไขครับผมอย่างแรกก็คือ ถ้าเกิดเราใช้ในส่วนของ skill นี้นะครับ ก็ต้องไปจัด deck ครับผมให้เป็น deck มังกรล้วนๆนะครับผมคือทั้ง deck เนี่ยต้องมีแต่มังกรเท่านั้นนะครับรวมถึง extra deck ครับผมนะก็ต้องต้องเป็นมังกรเช่นเดียวกันนะครับผมนะ โดย skill นี้ครับผมนะจะได้มาก็คือให้ไปที่ซื้อที่ร้านค้าได้เลยครับผมพ่อค้าขายอยู่นะครับราคาถูกมากนะครับผมนะซื้อปุ๊บมาหาลูกครับผมจัด deck นี้ได้เลยครับโดยหลักๆครับผมนะเอฟเฟกต์นี้จะมี สอง แบบครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งครับหากเรามี monster ที่มีเลเวลเจ็ดนะครับผมเผ่ามังกรธาตุแสงนะครับนะ อ่ะต้องบอกว่าเป็น monster level เจ็ดขึ้นไปครับผมที่เป็นธาตุแสงกันละกันนะครับนะก็พลังโจมตีครับผมนะหากต่ำกว่า สองพันหกร้อย ครับผมจะกลายเป็น สองพันเจ็ดร้อย ทันทีพูดง่ายคือถ้าเกิดก่อนหน้านี้เอฟเฟกต์เราไปทำอะไรขึ้นมาเนี่ย monster ตัวนั้นก็กลายเป็น สองพันเจ็ดร้อย ทันทีนะครับนะซึ่งมันจะไปได้คู่กับการ์ดเผ่ามังกรใบใหม่ครับผมก็คือใบนี้เพราะใบเนี้ยเขาจะลดพลังโจมตีตัวเองห้าร้อยนะครับผมลดฝ่ายตรงข้าม หนึ่งพัน นะครับผมนะมันก็เลยกลายเป็นว่าพอลดตัวเองเหลือ สองพัน ปุ๊บเนี่ยฝ่ายตรงข้ามลดไปพันหนึ่งเนี่ยเราใช้ skill นี้ครับผมจะเปลี่ยนเป็น สองพันเจ็ดร้อย ทันทีเอาไว้เล่นคู่กับการ์ดใบนี้เลย แต่ก็สามารถเอามาเล่นคู่กับมังกรปลาดุกของเราได้นะก็กลายเป็น สองพันเจ็ดร้อย สบายๆได้เลยนะครับ อันนี้เอฟเฟกต์ตรงส่วนนี้เนี่ยสามารถใช้ได้เรื่อยนะเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีเป็น สองพันเจ็ดร้อย นี่คือใช้ได้เรื่อยๆเลย แต่เอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมอันนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวในการต่อในการ duel เท่านั้นนะครับ ดังนั้นต้องใช้ดีๆนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามครับผมมี monster ที่มีพลังตีนะครับผมอ่ะ ต้องบอกว่ามี monster ที่มีเลเวลมากกว่า ห้า ขึ้นไปนะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามผมมี monster พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย สองพันแปดร้อย สี่พันสองร้อย ขึ้นไปด้วยนะครับ สามารถเอาการ์ดครับผมนะหนึ่งใบสองใบหรือสามใบครับผมก็มี The Dragon Fusion นะครับผมนะ จากใน deck หรือในสุสานเอากลับขึ้นมือได้ อันเนี้ยใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะถือว่าดีมาก เพราะว่าเราสามารถจะ search ได้จากใน deck ครับผมเข้ามาได้เลย หรือจะขุดจากสุสานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะ ซึ่งตรงส่วนนี้ผมก็ใส่นะครับผมฟิวชั่นมาแค่หนึ่งใบ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะ search fusion เนี่ยเราก็ search มาครั้งเดียวครับผมก็ถือว่าพอแล้ว ส่วน Dragon ครับผมผมใส่ไว้สามใบเพราะถือว่าเป็นวัตถุดิบในการบูชายัญ monster นะครับ อ่ะโอเคครับ ในส่วนของ monster นะครับผมนะก็เหมือนเดิมครับผมนะก็ใส่ไปเลยครับผมนะในส่วนของมังกรปลาดุกลงสามใบนะครับผมนะแล้วก็อันนี้ผมมีใบเดียวครับเลยก็เลยใส่มังกรลีมือนะครับผมนะก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมถ้าเกิดใบนี้อัญเชิญแบบปกติเข้ามาปุ๊บนะบูชายันแหละหลักๆ เราก็สามารถครับผมกดใช้เอฟเฟกต์เพื่อทำการจั่วการ์ดเท่ากับจำนวนการ์ด monster ฝ่ายตรงข้าม จากนั้นนะครับผมนะก็เอาการ์ดครับผมกลับเข้าไปเท่าเดิม ก็เป็นการเปลี่ยนการ์ดในมือครับผมเพื่อหาการ์ดเพื่อรอต่อ combo ใน step ถัดไปนะครับ และต่อมาครับผมก็เป็น monster ที่ใช้ในส่วนของการบูชายัญต่างๆนะครับผมนะก็แบบเดียวกันเลยครับนะหากไม่มี monster นะครับผมนะอยู่ในสนามนอกจากการ์ดใบนี้ครับผมอัญเชิญนะครับผมนะ monster ตัวปลาเบสบอลนะครับผมนะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกต์นี้ก็ใน turn นี้ต้องเป็น monster ที่อ่าเลเวลมากกว่า หก ขึ้นไปครับผมนะถึงจะสามารถสั่งตีได้นะซึ่งเราก็มีแต่ monster level เจ็ดนะครับอันนี้ก็แบบเดียวกันเลยนะก็คือสลับๆกันไปครับสองคนนี้เป็นวัตถุดิบในการบูชายัญทั้งคู่ แล้วก็ที่เหลือครับผมก็เป็น monster พันห้านะครับผมเอาไว้ยืนธรรมดา แล้วก็มีบูอายครับเพราะว่าบูอายเป็นมังกรจึงสามารถใส่ deck นี้ได้ ที่เหลือก็ The Dragon นะครับผมเอามาเป็นวัตถุดิบฟิวชั่นเสร็จแล้วก็จะเป็นในส่วนของการ์ดเวทมนต์ครับผมลดพลังโจมตีนะแล้วก็มหาการ์ดกับดักทั้งหลายนะครับ อือฮึ ประมาณนี้ครับผมนะแค่นี้เราก็สามารถจัด deck ได้แล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะ มาดูในส่วนของ replay กันนิดนึงดีกว่านะครับนะ replay เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง skill ครับผมบอกที่ว่าค่อนข้างจะถือว่ามีประโยชน์มากเพราะว่าเราสามารถที่จำการนะครับนะดึงการ์ดครับผมจากใน deck เข้ามาบางครั้งเนี่ย deck เนี้ยชอบขึ้น monster level สูงมากเกินไปช่วงต้น turn ทำให้เราไม่มี monster ใช้ในการบูชายัญนะครับผมการดึง The Dragon ออกมาเป็นวัตถุดิบในการบูชายัญก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากเช่นเดิม
ナスやい宇宙人、
อ่ะเนี่ยครับผมเอานี้โอเคเหมือนว่าบูชายัญได้ครับ
ここ行くぜ。王道夕日
ラッシュデュエル。
ゴーラッシュ。
そっとドロードラゴライト
อ่าลงไปครับ
ドラゴンズアップセッター。
แล้วก็บูชายัญตามปกติเลย
燃えよ輝くザ・スタードラゴン。
แล้วก็หมอบกับดักไปสองใบครับจบ turn
カードを伏せるぜ。カードをセット。ターンエンドだ。
monster ยืนอยู่ สองพันห้าร้อย ก็ถือว่าค่อนข้างจะกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีนะ
俺はどこいつだ。モンスターを召喚。モンスター効果発動。でもってモンスターをジョイントジョインテックトスケラトプス。
よし、ジョインテックトステラサルスだ。
เด็กทอยหัวก้อยนะครับ
コイントス効果発動だ。表だ。
เอฟเฟกต์ทำงานนะครับผมเปลี่ยนผลการทอยเหรียญครับ
無敵の俺がゴー。モンスターをセット。バトルだ。どんな罠でも俺は
ตีเข้ามานะครับผมนะเคบอลครับ
俺はこれでターンエンド。
ぜひぜドローザ・スタードラゴン。記憶に
จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ ใช้ skill ครับผมอย่างที่บอกไปนะ skill นี้สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะไอ้เรื่องเปลี่ยนพลังโจมตี
モンスターを伏せるぜ。モンスターをセット。今
บูชียันให้เรียบร้อยครับ
出てこい。連撃竜ドラギアス。
ลงดาเกียมาครับ
連撃竜ドラギアス。
เอฟเฟกต์ทำงานนะครับผมสุสานครับอ้าวฟิวชั่นตกสุสานแต่ไม่เป็นไรนะขอแค่เราได้เดอะดากอนปุ๊บแล้วลาเกียอยู่ในสนามเราสามารถดึงจากสุสานเข้ามาได้เลยนะดังนั้นไม่ต้องซีเรียสครับ
カードをセット。カードを伏せるぜ。バトルだ。行けドラギアス。アドーアドーザ・スタードラゴンの攻撃。
แต่ฝ่ายตรงข้ามจะตายแล้วล่ะ
にせんななひゃく。
そんなもんだ。
ここから巻き返してこそ。
ターンエンドだぜ。
ドロー。さあ来い。モ、モンスター効果発動。クラフタードロー。でもってモンスターをしょ、モンスター効果発動。出てこい。アドモンスター効果発動。無敵の
ล็อกครับเปิดนะครับ อืมเปลี่ยนผลการทอยครับ
バトルだ。ぶちかませ。
だが
モンスターで本気だ。
だが
อันนี้โดนกับดักตายก่อนนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ค่อนข้างจะเป็นปกติดาเกียก็ตีโหดอะไรแต่อะไรอยู่นะเพราะว่า monster สองพันห้าร้อย อูเชียสองตัวตีได้สองทีนะครับนะถือว่าเป็นหนึ่งในการที่โหดเอาเรื่องอยู่
おお、そうだろうそうだろう。俺とデュエルしたかったんだな。
やい宇宙人、ここであったが発表。
行くぜラッシュデュエル。
王道ゴーラッシュ。行くぜドロー。でもってモンスターをさあ来い。でもってモンスターエンドだ。
速攻で決めるぜ。ドロー。カードをセット。
เอาละครับ
カードをセット。
อันนี้แหละครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะก็คือจะเจอปัญหาที่บ่อยๆครับก็คือมือจะเน่า
カードを伏せるぜ。ターンエンドだ。
俺のドロー
นะครับผมนะอันนี้คือข้อควรระวัง
バトルだ。
ดังนั้นเนี่ยการใส่ monster ครับผมนะที่เอามาเป็นช่วยในการบูชยันครับผมก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยครับนะแต่กับดักไว้บน
ぶちかませ。モンスターダイレクトアタックだ。
deck นี้เยอะอยู่แล้วนะก็ถ้าเกิดลงใหญ่ได้ฝั่งตรงข้ามตีมาก็ไม่ใช่เอา
次のターンで
ドロー。
คืนง่ายๆเหมือนกัน
ドラゴライト。
อ่ะลงไปได้แล้วครับ
ザ・ドラゴン。
เดินดากอนลงไปนะครับบูชยันครับ
さあ出てこい。連撃。
อ่ะลงดาเกียเข้ามานะครับ
連撃竜ドラギアス。オートラス。
นะเป็น สองพันเจ็ดร้อย
行くぜ
นะครับนะทีนี้เราก็ตีได้โหดขึ้นกว่าเดิม
行けドラギアス。アドー。だがその程度で俺を潰せると思うなよ。
このターンで終わりみたい。ドロー。
ターンエンドだ。
こいつだ。モンス出てこい。モンスターをでもってモンスターをこいつだ。モンスターをさあ来い。モンスター効果発動。出てこい。
モンスターをモンスター効果発動。
เอฟเฟกต์ทำงานครับ
バトル行くぜ。
あいにくだったな。
かませ。
セカードならばここで
モンスターで攻撃。
セットしていた。
なんだよ、このまま俺のだ。
ドローシルフィードラ、シルフィードラ、輝くザ・ザ・スタードラゴンの効果。いけドラギアス、これで俺の
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
何度ず
เด็กมันโหดอยู่แล้วไงดาเกรียพอลงได้นี่แทบจะกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากนะดังนั้นฝ่ายตรงข้ามเราแทบไม่ได้ฟิวชั่นเลยฝ่ายตรงข้ามก็โดนดาเกียตกตายอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดดาเกียโผล่มานี่คือเกมไม่ต้องตึงดับหนึ่ง อ่ะโอเคครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้นะลงดาเกียมาได้นี่แป๊บๆก็ไปสวรรค์แล้วครับ
だったらラッシュデュエル行くわよ。ラッシュデュエル。
ラッシュデュエル。ソットロー
อ่าจั่วมานะครับ
モンモンスターを伏せるぜ。
บูชิยันครับ
さあ出てこい。カードをカードを伏せるぜ。
あたちのターンよ。
俺の見せ場はこれからだぜ。
ドロー。モン、モンスターを捨てるわ。モンスターを捨てるわ。謎、あたちはこれでターンエンドよ。
ターンエンドだ。行くぜ。ドローシルフィードラ、
อ่าโอเคครับ
シルフィードラ、
บูชิยันครับ
出てこい。
ก็จั่วสามใบเลือกเปลี่ยนการ์ดในมือนะครับเราก็จะเลือกเก็บของก่อนก็นะ
バンカーストライクの効果発動。カードをセット。
ซึ่งมันก็ไม่มีการ์ดที่ตรงเป้าเท่าไหร่ครับเราก็ไปเลือกโยนใต้
行くぜ。バトルバンカーストライク。
deck เลย
殲滅と
ที่เหลือก็ไล่เคลียร์ไปก่อนนะครับ
モンターン
ตอนนี้เรา
さあ、
エンドだ。
ก็มีนะครับผมในส่วนของการ์ดกับดักเพียบเลยนะเพราะว่าเราจั่วมาแล้วรีมือ
ブイブイ行くわよ。ドロー。まだまだ。
อือฮึ ฟิวชั่นครับ
さあ、ブイブイクリ、モンスター効果発動。
อืมแอร์แมนขึ้นมือครับ
手札から魔法カード発動。
แฮมเมอร์นะครับ
さあ、ブイブイ繰り出すわよ。新たに召喚。セットしていたカードをさあ、ブイブイ繰り出すわよ。フュージョン召喚。
ฟิวชั่นนะครับ
モンスター効果発動。手札から魔法カード発動。
ลดพลังโจมตีทีครับ
謎バトル、いけいけー。
それはどうかな。セットしていたトラップ発動。
どっちあげあげ、どっち
เอาบูไดกลับครับ
竜の執念。
เรียบร้อยนะครับ
ターンエンド。
行くぜ。ドロー。モンスターをセット。モンスターをセット。
บูชิยันครับลงบูไออีกรอบหนึ่งนะครับ
ドモンスイバンカーストライク。やませ。
さあ、ブイブイ行くわよ。ドロー。新たに
俺の見せ場はこれからだぜ。ターンエンドだ。
召喚。モンスター効果発動。
เอากลับสามใบนะครับ
バブリーバ。
จับเราคว่ำนะเอาออกลดพลังโจมตีเหลือพันเจ็ดครับ
さあ、夜の街に繰り出そうも手札から魔法か。
ฟิวชั่นอีกทีนะครับ
さあ、夜の街に繰り出すわよ。フュージョンショー。モンスター効果発動。モンスターを捨てるわ。行くわよ。バッいけいけー。ターンエンド。
ここで決めるぜ。
ドロー。
จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ
見せて。
ไปโดยข้ามมี monster แล้วเอาฟิวชั่นขึ้นมือครับตอนนี้เราเหลือแค่เอา
ドラゴライト。今
ดาเกียบานะครับ
出てこい。宣言。
ลงมาครับ จั่วสามนะครับผมหาดาเกียครับอ่าโอเคดาเกียมาแล้วนะก็ลงไปครับ
カウンターストライクの効果発動。ドラゴンズセットアッパー。今さあ出てこい。ザ・ドラゴン。魔法カード発動。今俺の銀河に二つの太陽が超新星激突。凝視しろ。持って衝撃竜ドラギアスター F。衝撃竜ドラバトルだ。ドラギアスター F の攻撃操縦波動。こんなもんだ。
ฟิวชั่นครับ อ่าโอเคครับ
ターンエンドだぜ。
さあ、ブイブイ繰り出すわよ。新たに召喚。さあ、ブイブイ繰り出、モンスター効果発動。新たに召喚。み、まだまだい。
เอาการ์ดลดลงพลังโจมตีนะครับ
モンスターを捨てるわ。バトル、いけいけー。
それはどうか。
どっしー。落ち着け。
お前の企みは
落ち着くのよ、私。
ドローF だから
อ่าก็โอเคครับที่เหลือก็ตีตบตามปกติได้เลยนะครับ
魔法カード発動。
ターンエンド。
モンスターをセット。ドラゴライト。衝撃竜バトル。こいつでとどめだ。ドラギアスター F の。
อ่ะก็ประมาณนี้ครับนะก็ยังถือว่า deck นี้สามารถเล่นได้นะแค่
もうすぐ
monster ปกติแล้วก็ combo ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วแล้วก็การจัดแบบนี้ก็สามารถดึง skill ครับผมแล้วก็สามารถใช้ monster fusion ได้ไม่ยากนะครับนะ มาหาการ์ดกันได้เลยครับผมหาจากไหนได้บ้างนะครับผมนะอย่างแรกครับผมก็คือตัวของดาเกียนะครับโดยดาเกียครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่อยู่ในบล็อกแรกนะครับนะ แล้วก็สามารถใช้ ยู อาร์ เลือกได้ด้วยครับผมสำหรับ ยู อาร์ Dream นะครับนะใครที่ขาดก็สามารถใช้ ยู อาร์ Dream เลือกมาได้นะส่วนที่เหลือก็เป็นการ์ดชุดใหม่นะครับนะในส่วนของเซตของ Saber Evolution นะครับ อ่านี่เป็นการ์ดแจกฟรีนะครับผมนะเราสามารถถ้าเกิดใครไม่มีนะครับผมก็สามารถไปหาในส่วนของตั๋วนะครับผมนะ เอส อาร์ ครับแลกมาได้นะครับ ส่วนที่เหลือครับผมนะทีมเบสบอลนะครับผมนะก็อยู่ในส่วนของเซตชุดแรกเช่นเดียวกันนะครับนะ อือหือ เอาล่ะผู้อายครับผมอันนี้แจกฟรีนะครับผมนะตั้งแต่เริ่มต้นก็แจกมาให้เลยนะดังนั้นน่าจะมีทุกท่านอยู่แล้วส่วน monster นะครับผมเผ่ามังกรนะครับผมอันนี้ใส่อะไรก็ได้นะครับผมนะตามใจชอบนะ อืมเป็น monster พันโจมตีพันห้านะครับผมสามารถกดดันบอร์ดฝ่ายตรงข้ามได้ดีมาก เดอะดากอนครับผมอันนี้ก็อยู่ในส่วนของชุดนะครับผม Fusion Evolution เช่นเดียวกัน ส่วนการ์ดเวทมนต์ครับผมอยู่ใน starter ของ Saber Dragon นะครับผมนะหรือจะไปเปิดหาเอาในส่วนของ Selection Box ได้ครับ ฟิวชั่นนะครับผมนะมีให้มาตั้งแต่เริ่มต้นเกมแล้ว แล้วก็ในส่วนของเคบอลครับผมอันนี้อยู่ในส่วนของ Special Pack อ่าพวกกั๊กกับดักอันนี้ก็หาเอาตามใจชอบนะครับผมนะใครไม่มีอะไรก็เปลี่ยนไปใส่ monster นะครับผมหรือใส่เวทมนต์เอาตัวรอดอย่างอื่นก็ได้นะหลักๆเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ในส่วนของการเวทมนต์นะครับผมมันก็มีการเวทมนต์ที่ปั๊มพลังโจมตีก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะ อ่า โอเคนะครับแล้วก็คีย์หลักของเราครับผมดาเกียนะครับผม F นะครับผมก็อยู่ในส่วนของ Fusion Evolution เช่นเดียวกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ skill ก็อย่าลืมไปซื้อที่พ่อค้าก่อนนะแค่นี้เราก็จัดได้ไม่ยากแล้วครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ